รีบจอดชั้น 7 ชั้นนั่นจอดตลอด
อืม
เจอนะพี่มีนาไปงานไม่ทัน
อ๋อเออ
ที่วันเสาร์รู้เวลายังคะที่พัทยา
ยัง
คนสัตว์
เขานัดที่กี่โมง
เลยครับ พี่ยังไม่บอก
โอเคค่ะ
เจอนะฮะ
จ้า
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
เขาให้เข้าป่ะเมื่อกี้
ไม่ก็เฉพาะคนที่มีบัตรเพรส
เพลสเป็นสื่อ
ไม่ก็ไม่เห็นพวกพี่เลยอ๋อหรือไม่เห็นอะไรเลย
<laughs>
จำท่ารำอย่างเดียวว่างั้น
เครียดนะ
ทำสวยนะสวยสวยใช่ไหม
สวยสวย ลำ
ปอมบอกว่ากดชัตเตอร์อย่างเดียวไม่รู้สวยเปล่า
มีคู่ต่อสู้ด้วย
ไม่เอา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ มันต้องไป
ขับไปทางนี้นะ
เอาอย่างนี้